สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เรามาดูคลิปการพยากรณ์นะครับผมประจำเดือนตุลาคม 2566 นะครับผมแต่ละราศี จะมีเกณฑ์อะไรบนกระดานเราบ้างครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับผมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ครับในเดือนตุลานะครับผมมีดาวอะไรเป็นยังไงและตำแหน่งเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมครับวันที่3ดาวอังคารนะครับผมย้ายจากราศีกันนะครับผม มาอยู่ทางนี้นะครับผมดาวอังคารหมายเลข3ต่อมาวันที่15นะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนเข้ามาในตำแหน่งนี้คือตำแหน่งประเกษตรนะครับผม เพราะว่าอังคารถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือเกษตรฟังตรงข้ามก็คือประเกษตรฟังแล้วประไม่ดีแน่นอนครับผม เป็น ถ้าเป็นเกษตรเขาว่ากันว่าดีนะครับผมอ่ะ ต่อมาวันที่15นะครับผมดาวพุธ ดาวติดต่อสื่อสารเจรจามาวันที่15ได้ตำแหน่งหลังจากอุดก็คือ อุจจาพิมุขนะครับผม ส่วนวันที่17ตุลาคมดาวราหูของเราดาวร้าย ย้ายไปละ ส่วนวันที่18ต่อมาดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่ง อันนี้อุดนะครับผมตำแหน่งสูงสุดอันนี้ตำแหน่งกลายเป็นต่ำสุด ฟังแล้วก็มีทั้งปรับทั้ง นิดนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ตรงข้ามกับอุดขึ้นมาก็ฟังแล้วดูเหมือนอะไรอะไรจะไม่ค่อยดีนะครับผม แต่ keyword ของผม มีอะไรกันบ้างที่ร่วมธาตุกัน นี่ไฟดินธาตุลมนะครับผมธาตุลมธาตุลมธาตุลมอ้าวเข้ากันหมดเลย3ดวง แถมมีอะไรเล็งกันอีกตั้งบ้าง นี่ธาตุไฟนี่ธาตุลมนะครับผม และมันเป็นรูปอะไรนะครับผมจากของเก่าเดือนที่แล้วที่เราคุยกันคือ หอก ปลายหอกเล็งเข้ามาที่ตำแหน่งนี้ตอนนี้ปลายหอกได้ถูกแตกแล้วทำลายแล้ว โอกาสการคืบหน้ามาแล้วแล้วคราวนี้เราเห็นเป็นรูปตีโกนกันปุ๊บ แถมเป็นว่าวใหญ่อีกต่างหากนะครับผม จากที่บอกว่าจะมีอุดและนิดนั่นก็เป็นเทคนิคและวิธีการต่างๆนานา แต่สิ่งอะไรที่ดีๆกำลังจะเข้ามาให้แต่ละราศีดีแน่ๆครับผม ในการย้ายของราหูก็จะมีข้อร้ายแต่อันนี้มุมที่ดีๆจะมีให้ทุกราศีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเดือนนี้ ครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมของแต่ละราศีกันครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 2566 กันนะครับผมมีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างชาวราศีตุลครับอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมเดือนนี้มีอังคารมีพุธมีพระอาทิตย์ กลุ่มลัคนาเข้ามาอยู่กันตรงนี้นะครับผม ชาวตุลโชคดีแน่ๆเลยเพราะมีลักษณะของการตรีโกณเล็งกับดาวพฤหัสกันด้วยนะครับผม โอเคมาอันดับแรกเลยนะครับผม สำหรับวัยรุ่นท่านไหนนะครับผมที่ยังปิ๊งกันอยู่ยังมีลักษณะเฮ้ยคนนี้น่ารักแต่พอดูไปดูมาคุยไปคุยมาเกณฑ์นะครับผมเฮ้ยเริ่มใช้ไม่ได้แล้วคนนี้ อาการเริ่มไม่ดีและดูแล้วไม่ถูกใจถอยดีกว่ากูอ่ะในลักษณะนี้นะครับผมอ่ะอันดับที่2นะครับผม และชั่วโมงนี้ครับชาวราศีตุลนะครับเกิดอาการบ้างานกันเกิดขึ้นนะครับผมมีลักษณะของการบ้างานทำงาน ไม่เว้นครับผมกลางค่ำกลางคืนกลางวันก็ทำกลางคืนก็ทำเป็นลักษณะนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมปัญหาต่างๆนานา ที่ทำอยู่นะครับผมต่อให้ มันจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แต่ก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามอยู่ดีนะครับผม โอเคอันนี้คือสิ่งที่ดีครับมีความพยายามต่อมา เกณฑ์ต่อมา มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะครับผม เกิดขึ้นได้แน่นอน แล้วก็ ต่อมาอีกนะครับผมเกณฑ์มีเยอะเหลือเกินนะครับผม โอเค ลักษณะของการร่วมธาตุนั้นเรามาแปลกันแล้ว ตนุรัก มาพบปุตตะมาพบ สุภะนะครับผม เกณฑ์ใหม่ๆลักษณะของชาวราศีตุลท่านใดที่ มีลักษณะของอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆมีเกณฑ์ที่จะขึ้นมางอกมาได้ครับงานนี้ไม่เล็กด้วยงานนี้ใหญ่ด้วยนะครับผม ลักษณะแบบนี้ ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเกณฑ์ดีๆลักษณะนี้เข้ามาแน่นอนครับผมในเดือนตุลาคม ผมเปิดแชมเปญรอเลยก็ได้นะครับผมลักษณะนี้ โอเคชาวราศีตุลนั้นรับไปเต็มๆแล้วลักษณะที่2เข้ามา แต่ข้อเสียเราก็จะมาบอกว่าเพราะดาวราหูได้มีการย้ายนะครับผมปัญหาเข้ามาในภพอริของเรา ก็ต่อให้มันจะมีเรื่องของงานการไม่ย่อท้อ มีปัญหาเข้ามาให้แก้ก็แก้ไปเรื่อยๆครับผมมีปัญหาเข้ามาปัญหาที่1แบบที่1เดี๋ยวปัญหาที่2ก็เข้ามาแบบที่2แบบที่3แบบที่4เข้ามาเรื่อยๆจะมีเรื่องลักษณะแบบนี้ ทำให้การ ทำงานนั้นต้องไม่มีหยุดไม่มีหย่อนนะครับผม มีลักษณะอะไรอีกบ้าง สายมูนะครับผมลักษณะนี้ก็มีเกณฑ์ของการเดินทางไปไหว้พระไหว้เจ้าเกิดขึ้นได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับผม โอเคท้ายที่สุดเลยก็ยังไม่ท้ายที่สุดก่อนที่จะท้ายที่สุดเลยก็คือพระพฤหัสของเราก็ให้โชคอยู่ดีนะครับผม มาในภพของอะไรภพของคู่ครองคู่ค้านะครับผมมาให้ตำแหน่งตรงนี้ ได้ลาภได้ผลกับเรื่องพวกนี้ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับผมทำให้ความสำเร็จ ส่งเล็งเข้ามาชาวราศีตุลของเรานั้นโชคดีแน่ๆครับในเดือนนี้นะครับผม แต่ ได้โชคได้ลาภเสร็จปุ๊บ เก็บอยู่ไหมอันนี้คือคำถามที่ต้องถามดาวน้ำของเราอยู่บนไฟ โอกาสที่จะเก็บนั้นน้อยโอกาสที่จะใช้ไปกับอะไร ความรักชื่อเสียงเงินทองต่างๆนานานะครับผมมีเกณฑ์ลักษณะจะแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับผมความรัก ที่มีก็ อาจจะลักษณะของเบื่อแล้วความรักมันน้อยลง ชินชากันมากกว่าเดิมขึ้นนะครับผมความรักก็เลยมีกันน้อยลงนะครับผมอ่ะนี่คือลักษณะของ เดือนตุลาคมชาวราศีตุลครับผมเฮงๆรวยๆกันครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์นะครับผมประจำเดือนตุลาคมนะครับผมที่ผมบอกกันไปแล้วว่ามีลักษณะของการตรีโกณที่เข้าในมุมดาวของเรานะครับผม บวกกับเป็นว่าวใหญ่อีกหนึ่งอันนะครับผมตรีโกณกันนะครับปึ๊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 บสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมความหมายของมันก็คือทำอะไรสำเร็จโดยง่ายนะครับผมเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นครับผม ส่วนเป็นว่าวใหญ่อีกอันหนึ่ง ตรงนี้ ราศีที่ได้รับโชคไปก็ตามนั้นนะครับผมราศีที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันนะครับผมเดี๋ยวพอมุมมันเข้าอะไรอะไรที่ดีๆมันก็จะเข้ามาครับผมทุกอย่างเป็นไปตามกรรมนะครับผม เดี๋ยวจังหวะดีๆก็จะเข้ามาแต่ถ้าที่ ราศีไหนที่เข้ามาดีๆก็ไขว่คว้ากันเอาไว้นะครับผม ส่วนอีกอย่างหนึ่งกันนะครับผมสำหรับเรื่องของ คอมเมนต์นะครับผมกำลังใจดีๆที่เข้ามาให้กันนะครับผมก็ขอบคุณอย่างสุดซึ้งนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับส่วนคำแนะนำอะไรที่ดีๆเข้ามาผมจะเอาเก็บไว้เป็นปรับปรุงนะครับผม ครับ ก่อนจะจบนะครับผมฝากอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพิ่มเติมด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับผมสวัสดีครับ